ลูกสูบฟอร์ด
ครับผมแล้วเป็นก้านฟอสซิ่งของ ARC ครับอเมริกา
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะแน่นอนที่สุดวันนี้เรามาเรื่องของเครื่องอเนกประสงค์กับการอัปเกรดในการทำพารามอเตอร์หรือว่าเครื่องอเนกประสงค์บินได้ ซึ่งตอนแรกเราได้แบบเดิมๆ แต่วันนี้เราได้อีกหนึ่งที่ของการ modify แน่นอนที่สุดเรามาที่ A&sport นะฮะว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้าแมนครับ
วันนี้เรามาต้องบอกเลยว่าจัดของเน้นของแรงของมีเรียกว่าควรจะมี
ควรจะมีครับ
เริ่มจากอะไรก่อนครับ
อันนี้ใช้รอบสูงเดี๋ยวทีนี้บินขึ้นไปแล้วจะเร่งได้เร่งยาวๆกลัวล้อระเบิดเปลี่ยนเป็นล้อเหล็กเหนียวให้ครับเป็นไฟวินเหล็กเหนียวครับ
ไหน ยกมาดูหน่อยซิมันคือยังไง
นี่ครับ เป็นไฟวินเหล็กเหนียวแล้วก็ทำเกาะเฟืองสตาร์ทให้เรียบร้อยครับ
อ๋อนี่ไง เหล็กเหนียว
ครับผมแล้วก็จะเพิ่มแรงม้าขึ้นไปโดยใช้แม่เหล็กเงินด้วยครับ
ไม่เหล็กเงิน
ใช่ครับ
อันนี้ต้องมีเลยใช่ไหม
อันนี้ต้องมีครับอันนี้ขึ้นไปแล้วจะแรงแน่นอนครับ
มันเพราะอะไรถึงแรงขึ้น
พลังไฟที่แรงขึ้น
อ๋อปั่นไฟแรงขึ้น
ใช่ครับแต่ไม่ได้ทำให้ไฟแก่คือไฟแรงขึ้น
อ๋อ คือเสถียร
ใช่ครับเสถียรและแรงขึ้นตอนขึ้นบินตอนออกตัวกำลังจะสูงขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับจะได้ใส่ใบพัดที่ใหญ่ได้ขึ้นที่ตักลมได้มาก
อ่าฮะ อ๋อ แล้วอย่างนี้มันจะมีผลไหมว่าลากยาวๆได้ไหม
ๆลากยาวๆครับได้ครับไม่มีปัญหาอันนี้ทดสอบในเรือแล้วเรียบร้อยครับ
อ่าฮะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเครื่องเดิมๆลากยาวๆส่วนใหญ่ปัญหาเรื่องขาด
พังแน่ครับ
พัง
พังแน่ครับเดี๋ยว
แต่ถ้าใส่ชุดนี้อันนี้แม่ชุดแรกเลยคือ เหล็ก
เหล็กเหนียวล้อเป็นเหล็กเหนียวทั้งอันเลยครับแล้วก็เป็นแม่เหล็กเงิน
เหนียว แล้วก็แม่เหล็กเงิน
ครับผม
แล้วตามมาด้วย
ตามมาด้วยลูกสูบฟอสครับ
ลูกสูบฟอส
ครับผมแล้วเป็นก้านฟอสซิ่งของ ARC ครับอเมริกา
แน่นอน
อันนี้จะได้ทนได้เลยครับไม่ต้องห่วง
ฮะแต่ผมเห็นอยู่อย่างนึงแล้วผมชอบมากเลยนี่ฮะมีที่กวักน้ำมันด้วย ใช่ไหม
<laughs> เมืองนอกออกแบบมาดีครับ
มึงต้องเขาออกแบบมาดีอันนี้สำหรับสายซิ่งเลย
สายซิ่งเลยครับ
อันนี้สั่งได้
สั่งได้ครับอันนี้เราสั่งก็ได้เลยครับ อันนี้ทดสอบเรียบร้อย
ข้อดีของเขาคือยังไงครับ
เบาแล้วแข็งเหนียว
เบาแข็งเหนียว
นั่นแหละครับทนรอบได้สูงแหวนอันนี้แหวนบาง
แล้วแหวน บาง
กำลังอัดได้สูงขึ้นและทำรอบได้สูงกว่าเดิมลูกฟอสนี่ก็จะไม่เบรกไม่แตกเผื่อน้าแมนจะเล่นน้ำมันบวกเป็นในโตล่มบิน
เอาเลย เอาจ้ะเฮ้ยอันนี้เหมาะกับการ
ได้เลยครับทำหัวลูกไว้ให้หนาแล้วครับ3 มิลใส่น้ำมันบวกได้เลยครับเป็นพวกQ16อะไรเงี้ยเราใส่ได้เลย
หัวลูก แสดงว่าเราไม่ต้องกลัวแบบ
ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
บึมบัมซัมเบ้แล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วครับไอชุดเนี้ยใส่น้ำมันบวกได้เลยแล้วก็จัดเป็นกระเดื่อง CNC ให้ด้วยครับ
กระเดื่อง CNC ไอ้ยะ
ครับ แล้วไม่ต้องกลัวแตกเวลาบินขึ้นสูงครับ
ต้องบอกนิดนึงว่าบางคนบอกว่ากระเดื่องมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
สำคัญครับ
สำคัญ
เดี๋ยวจะบอกว่ามันสำคัญยังไงทำไมต้องใส่
สำคัญจริง อ่ะเล่าให้ฟังกัน
ก็คือว่าพอเราที่ใส่กระเดื่องเนี่ยเพราะเราทำแคมขึ้นมาแล้วครับ แคมมันเป็นจะเป็นลิฟต์8ยกสูง
นี่ไง
พอยกสูงแล้วทีเนี้ยมันจำเป็นต้องใส่กระเดื่องก็เพราะว่าสปริงท้ายวาล์วเนี่ยมันแข็ง
อ๋อนี่ไงสปริง
สปริงเดิมไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดอาการลั่นออกปากคาบูเขากลับไม่ทัน
เดี๋ยวพูดง่ายว่ามันแลบ
ใช่ครับแรกครับ อันนี้
ออกมาก่อน
ก็จะมีแผ่นรองที่เป็นของซิ่งครับถ้าเป็นสปริงแข็งอ่ะคันกระทุ้งมันจะงอแล้วมันดันออกใช้แผ่นรองเนี่ยบังคับอันนี้ไม่ของซิ่งสปริงนอกใน2ชั้นแล้วก็ตีบ่าวาล์วทำวาล์วให้ใหม่แต่จะเป็น
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
แกนเดิมของเขาบ่าเดิมของเขาเพราะว่าน้าใช้งาน
อ๋อฮะ
นั่นแหละครับแล้วก็ฝาเนี้ยไม่ใช่ฝาของ6แรงครึ่งมันฝา5แรงครึ่งเพื่อจะทำมาเรียกรอบ
เอ้าทำไมเล็กลงอ่ะ
เล็กลงคือเบ้าเล็กลงเรียกรอบซีซีจะน้อยลง
อ่าฮะ
กำลังอัดสูงขึ้นแต่เราจะไม่ปาดไม่อะไรเขาถ้าเปรียบเทียบกับฝาเดิมเนี่ยอันเนี้ยคนละแบบเลยครับแยงช่องทำท่อให้เรียบร้อยครับ
อัดสูงขึ้น ทำ port เรียบร้อย
ครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะใส่คาบูเพิ่มให้1ลูกแล้วก็ปั๊มติ๊กน้ำมัน
คาบูนี่เราทำอะไรมั่ง
คาบู modify รูอากาศ ข้างในใหม่หมดแล้วครับ
นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนี่
ครับแต่ข้างในทำแล้ว
ข้างในทำแล้ว
ครับผมแล้วเพิ่มปั๊มติ๊กน้ำมันให้ตรงเผื่อบินลากยาวๆแล้วปั๊มน้ำมันลงไม่ทัน
น้ำมันอ๋อไหนอ๋อนี่ไงเนี่ย
ครับเพราะเครื่อง modify เนี่ยกินน้ำมันมากกว่าเดิมนิดนึง
ไม่ประหยัด
ก็ไม่ประหยัดมากแต่ก็
แต่ว่ามันก็ต้องใช้ตามเหตุผล
ครับแต่ถ้าเทียบกับ2จังหวะนี่ก็น้อยมากครับ
โอ้โห
กินน้อยกว่า2จังหวะมาก
ต้องบอกนิดนึงเครื่องที่เราเห็นนี่มันคือเครื่อง
ความจริงมันคือสเกลมันคือ Honda 6แรงครึ่ง
6แรงครึ่ง
ครับผมแต่อันนี้เราก็เอาเครื่องจีนตามท้องตลาดทั่วไปเรามาทำกัน
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้เครื่อง Honda
ก็ทำได้หมดเลยเหมือนกันครับ
เอามาแบบเฮ้ยผมอยากได้ชุดแบบน้าแมนเนี่ยได้เลย
ได้ครับ Honda ก็ได้ครับ
Honda ได้หมด
Honda ก็ได้ครับ
มีทุกไซส์เลยปะ
ใช่ครับคือเราซื้อเครื่องจีนก็เพราะว่าเรามารื้อของออกเป็นลังเลย
ใช่เราลื้อทิ้งอ่ะว่าง่าย
<laughs> ครับใช่ครับเพราะเรามา modify ใหม่เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของเราด้วย
ถูก เครื่องที่ผมพูดถึงนี่คือเราใช้ในรอบสูง
ใช่ครับ
แต่คือรอบสูงตอนขึ้นจริงๆเขาบอกว่าวิ่งบนน้ำมันไม่เท่าไหร่อยู่แล้วผมขึ้นนิดเดียวเอง20 เมตร30 เมตรแล้วก็ไปลอย
โอ้โหตอนขึ้นนี่แหละตอนขึ้นนี่แหละครับต้องทำให้ขึ้นให้ได้ถ้าใส่แบบพัดลมที่ตักลมไม่เยอะแล้วใบกว้างได้เนี้ยก็จะสบายมากตอนขึ้นคนที่ขับน้ำหนักอย่าง100
ใช่สำคัญ อือฮึ
โลขึ้นไปก็นั่งขึ้นได้แล้วสบายแล้วครับ
ขึ้นได้ละ แสดงว่าผมเอาขึ้นได้แล้วดิ
น่าจะได้แล้วนะ
โอ้ยสบายเลย
เครื่องเดิมๆยังขึ้นได้
เออฮะ
แล้ว modify ขึ้นไปโหสบายเลยครับงานนี้
แล้วเรื่องของท่อไอเสียนี่เราก็ต้องมา ดูกันนิดนึงแสดงว่าลูกปืนอะไรก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ครับผมลูกปืนจะเป็น C3 ลังเหล็ก
C3 บอกเลยว่า modify คือถ้าเป็นสายเรือมาทำชุดเนี้ยจบเลยไหม
ชุดนี้ก็จบแล้วครับอาจจะมีถ้าสายเรือเพิ่มอาจจะมีเพิ่มเติมคือวาล์วเขาอาจจะใหญ่กว่านี้วาล์วใหญ่กว่านี้เพราะว่าพวกนั้นเขาจะเรียกรอบเอารอบเรือในรอบจ๋าเลยจะไม่ค่อยใช้กำลัง
ไม่ใช้กำลัง
ใช่ครับแต่ของน้าทำวาล์วใหญ่มากไม่ได้เพราะน้าต้องใช้กำลังด้วย
ข้อวงข้อเหวี่ยงอะไรก็ครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วครับ
ตอนนี้ก็เหลือรอประกอบอย่างเดียว
เหลือรอบประกอบอย่างเดียวครับ
ว้าวตอนนี้ก็พูดง่ายว่าแต่นี้เราก็ต้องหา AF อยู่ดี
หา AF ครับต้องหา AF ในการจูนขโมยอยู่ดี
อ่าฮะ
เดี๋ยวอันเนี้ยจะต้องให้น้าไปจูนอีกที
ถ้าเติม95ต้องประมาณเท่าไหร่4ป่ะ
ประมาณนี้ครับเท่ากับมอเตอร์ไซค์เลยครับนะ
14 หรือ13อยู่ประมาณนี้
ประมาณเนี้ย13 14 ครับ
แต่ถ้าต่ำหรือสูงกว่า
ถ้าสูงกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าต่ำไม่ดี
ต่ำไม่ดีแน่นอน
ต่ำไม่ดีแน่นอน
ถ้ามาแบบ9เลยก็เละเลย
ใช่เลย เดี๋ยวหมดเลยข้างบน
<laughs> เดี๋ยวหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องไปหา AF เดี๋ยวทีนี้ก็คือสิ่งที่ต้องทำคือประกอบเครื่อง
ใช่ครับ ครับผม
ก็ไม่มีอะไรละ
ไม่มีแล้วครับนะก็เอาไปบินได้เลยครับสบาย
ต้องบอกเลยว่าผมมาที่นี่เพราะหนึ่งที่นี่มีของตกแต่งของ Modify สำหรับชาวเรือเยอะมากมายไม่ว่าจะเห็นที่วางอยู่ตรงนู้นเองนู่นเห็นไหมตรงนู้น ตรงนู้นเอง เยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับ
เพราะฉะนั้นของมีหมดเลย
มีครบ
เอาง่ายไล่เครื่องหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ถ้าตั้งแต่เริ่มเล่นมามี Honda 6 แรงครึ่ง Honda 13 แรง สูบเดียว Open CR 500 Yamaha NT 110 Rotax 9 3 แหวน Rotax 9 2 แหวน Rotax 9 18 แรง Toyota 5K
อ่ะฮะมีหมดเลย
ครับผม ครับผมเล่นค่อนข้างจะหมดแล้วครับ
โอ้ยต้องบอกเลยนะว่าใครที่หาอะไหล่เรือที่ทำเรือเนี่ย A&Sport เขามีหมดแหละ
ครับถ้าสายเลือดจะโดยตรงครับ
มียันด้ามเหรอแมวเขี่ยเล่นแล้วเป็นไงล่ะ
<laughs>
<laughs> มียันด้ามแฮนด์
ครับผม
มีลูกมีของครบอย่างที่เราพามาดูต้องบอกนิดนึงว่าก็เลยเลือกมาที่
ใช่ครับ
A&Sport ก็บอกแล้วว่าช่างเอกเขามีของให้ทุกแนวจัด
ครับผม
ไม่ใช่ว่าแล้วพูดผมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะมีคนบอกว่าราคาจับต้องได้ด้วย
จับต้องได้ต้องทำให้ได้ให้เขาเล่นกันเยอะๆจับต้องง่ายๆครับไม่ใช่ว่าทำมาแล้วแพงจับไม่ไหวเลยไม่เอา
เพราะถ้าจับแพงแล้วก็ซวยเลยมันเล่นไม่สนุก
ครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันไปเสียหายบ้างเงี้ยเด็กๆก็ยังมีพลังในการซื้อต่อไปครับ
เพราะถ้าเกิดมัน
เพราะของเล่นมันมีเสียกันได้ครับ
ทุกเป็นเรื่องปกติอย่างที่เราเห็นข้างนอกเนี่ยโอ้โหกองเป็นพะเนินเลย
จ้านั่นแหละครับ
มีคนสั่งเยอะใช่ช่วงนี้
ใช่ครับสั่งเยอะครับ
ว้าว
เพราะอะไรไปต่างประเทศด้วย
ส่งตัวใหญ่ไปไหนตอนนี้
ถ้าจะไปเยอะไปอินโดครับอินโดนีเซีย
อินโดตอนนี้อินโดก็มาเล่นเยอะ
ใช่ครับอินโดเขาจะแข่งเป็นเรือทุ่นสองข้างในทะเล
ใช่ผมเห็นแล้วแล้วแม่งน่ากลัวนะ
โอ้โหแล้วเขาขับยังไงเขานั่งข้างหลังผมยังงง
เอาตรงนะผมเห็นแล้ววิธีขับผมบอกเชี่ยมันไปมันเหมือนเรือแคนูนอะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีไม้สองข้างแล้ว
แล้วใจเขาถึงมาก
อย่างเงี้ยบึ้มบั้มบึ้มบั้มผมนึกในใจโอ้โหเชี่ยนั่งดูแบบน่ากลัวคือของบ้านเรามันเร็วจริงแต่มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนเขาอะ
<laughs> ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ของเขาเป็นแนวแบบ
เราขับของเขาไม่ได้อะแต่เขาก็มาขับของเราไม่ได้เหมือนกันครับเขายังพูดว่าของเราน่ากลัว
ใช่ ถูก แต่เราดูของเขาน่ากลัวกว่า
โอ้โหเขานั่งขับข้างหลังของเราก็ว่าน่ากลัวถ้าเกิด
นั่งขับเสร็จไม่พอเขาโต้คลื่นใหญ่ด้วย
ใช่ครับไอ้ท่อร้อยเนี่ยมันระเบิดเข้ามาเนี่ยก็คือเขาเลยแหละเนี่ยแหละแล้วผมจะส่งอันเนี้ยไปที่เขาเยอะเพราะเขาก็เจอระเบิดในทะเลเยอะ
ส่วนใหญ่มันระเบิดเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นเหล็กหล่อนะ
อ๋อมันแตกได้
ใช่ครับพอเขาจะเอาให้แรงเขาก็ต้องเพิ่มแม่เหล็กเงินเข้าไป
อ๋อ
พอเขาเพิ่มแม่เหล็กเงินเข้าไปมันจะต้องมีการเจาะข้อ พอเจาะข้อเสร็จเนี่ยแล้วทางนู้นน่ะเขายังไม่รู้วิธี balance เพราะเนี่ยจะ balance เรียบร้อยพออยู่นี้เราไปเจาะข้อปั๊บมันหนักฝั่งหนึ่ง
มันเหวี่ยง
ใช่ครับ
หนีศูนย์
แล้วพอนี้มันเหวี่ยงลงล่างตอนที่เรือมันกระโดดลงล่างพอดีปึ้งแล้วมันแตกระเบิดตูมตรงนั้นเลยครับ
พูดง่ายว่าอันนี้อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นรู้นี่คือ balance นะครับ
ครับอันนี้ balance ครับ
เขาเรียกว่า balance ไม่ให้มันแกว่งด้านใดด้านหนึ่ง
ไม่แขว่งเลยครับอันนี้หมุนหมุนหมุนตรงไหนก็ตกตรงนั้นไม่ใช่ว่าตกหัวตกอย่างเดียว
คือบางคนอาจจะไม่รู้ถ้ามันตั้งหมุนปุ๊บเราเอาน้ำหนักอยู่บนแล้วมันตกลงข้างล่างเนี่ยไม่ใช่
ขึ้น ยังย้ายไม่ได้ครับ
ขึ้นมาข้างลงมาก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ครับ
ต้องอยู่ตรงไหนตรงนั้นเลย
ตรงไหนตรงนั้นค่อยๆทีนิดทีนิดทีนิดได้เลยครับอันนี้คือ balance เรียบร้อยครับ
ก็แต่ง เพราะฉะนั้นทีนี้เครื่องก็จะนิ่งขึ้น
ใช่นิ่งขึ้นครับแล้วก็จะไม่สั่นไม่อะไรทั้งนั้น
นี่ก็มีผลกับเครื่องตัวนี้เลยดิ
มีผลครับจะทำรอบได้สูงขึ้นถ้าเรา balance ได้นิ่ง
อุ้ยฟังแล้วขนลุกเลยอ่ะโอ้อยากเห็นประกอบแล้วเติมแล้วน้ำมันเครื่องเราก็
อันนี้เดี๋ยวจะให้นาเลือกไงจะเอายี่ห้ออะไร
ผมมีมาละ
ได้หมดเลยครับ
ของแรงเลย เติมแบบโอ้โหอย่างจี๊ดจ๊าดน้ำมันเครื่องผมตัวเนี้ย
ได้เลยครับได้หมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เติม95ปกติได้เลย
ได้ครับ95ก็ได้ออกเทนก็ได้นะ
คนอาจจะมองว่าเอ้ยมันต้องห้ามเติมอะไร
ไม่มีได้หมดเลยครับ
ตอนนี้ได้หมดเลย
ได้หมดเลยแล้วแต่เลยครับเอาได้หมดเลยครับ E85 ก็ได้ครับ
รู้ไห มว่าตอนเนี้ยความหวังชาวพารามอเตอร์บอกว่าถ้าลำนี้เครื่องดีนะมันจะมีงอกเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเครื่องมันจะราคาแพง <laughs> เพราะเอาตรงๆนะคือมันจับต้องได้ราคาไม่กี่ตังค์เราต้องพูดถึงว่าถ้ามาขยับในชุดที่แต่งแล้วราคารับได้เราพูดเลยว่าเยอะแน่นอน
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ราคารับได้แหละ
ใช่ครับเดี๋ยวจะลอง ในชุดต่อไปเป็นเครื่องที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้
13 แรง
13แรงครับอีกแล้วครับแต่เอาเดิมๆให้นะบินก่อน
อีก อ๋อ13 แรงผมสั่งไอ้นี่ไว้แล้ววัยรุ่นพันล้านรถเกี่ยว
อ๋อ
เขาจะต่อโครงไทเทเนียมให้ผม
เออยิ่งเบา
เอา เข้าไป
เอาเข้าไป
ไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตเนี้ยเล่นกันอย่างเดียวแต่ที่สาเหตุที่ผมมาบอกว่าเล่นอย่างเดียวคือจริงๆแล้วคือการพัฒนาอุปกรณ์เหล่านี้มันพัฒนาเพื่อไปใช้ในอุตสาหกรรมของเครื่องการเกษตรได้
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่าต้องแรงเดียวแต่มันหมายถึงประสิทธิภาพที่มันมากขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าคุณใช้ของที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นและทนทานมากขึ้นอายุการใช้งานของคุณได้มากขึ้นมันเท่ากับคุ้มค่าเงินที่คุณลงทุนไปบางคนอาจจะมองเอ้ยแต่งไปเยอะมันก็ไม่เท่านั้นเป้าอะไรเงี้ยแต่
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
ได้กำลัง
ได้กำลัง
และความทนทาน
ดาวคนทานแน่นอนครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งเล่นแล้วแม่งไม่
เนี่ยแหละครับ
work นู่นนี่นั่นถูกป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวขึ้นบินไปแล้วจะเกิดอาการพังจะนู่นนี่จุกจิกปัญหาไม่มีอันนี้ไม่มีแล้วครับหมด
เอาง่ายๆถ้าไอ้นี้ขึ้นบินได้ปกติเลย
ครับปกติแล้วครับ
คนต่อไปก็เอาไปใช้ได้ปกติเลย
สบายตามสบายเลยครับ
อยากใช้อะไรก็ลงเรือก็ได้ลงบกก็ได้
จะ ถอดจากนี่ไปใส่โกคาร์ทยังได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับพอ modify ได้ไปได้เลยครับทีเดียว
อ๋อเพราะเราก็มีก็เปลี่ยนมู
ใช่เปลี่ยนข้างหน้า
เล่เปลี่ยนเป็นจักร
ใช่ครับ
เป็นจานโซ่
ใช่ครับนะจะไปใส่อะไรก็ได้ ATV ก็ได้ก็คือ modify ตรงนี้เสร็จแล้วมันไปได้หมดเลยครับถ้าใส่เรือก็ใส่ชุดของหางใส่แท่นก็ไปลงเรือเลยครับ
แสดงว่าตอนนี้ผมเหลือแค่ประกอบเสร็จจูน
ของ AF ก็จบแล้วครับ
เข้า AF ดูว่าต้องเปลี่ยนนมเบอร์อะไร
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ
นมหมูเบอร์อะไรแค่นั้นเองถ้ามันต่ำไปก็เปลี่ยนให้มันสูงขึ้นให้ได้ประมาณเกณฑ์13
ใช่ครับ
14
นั่นแหละครับพอได้ก็ไปได้ทุกงานแล้วครับเครื่องนี้จะได้ทุกงานเลยครับ
ก็จะ วิ่งได้ทุกงานถือว่าคุ้มค่าแน่นอน
ทุกงาน คุ้มค่าแน่นอนเบื่อจากอันนี้ก็ไปใส่อันนู้น
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะประกอบเครื่องเนี่ย ถามก่อนถ้าใครที่สนใจแล้วมีเครื่องอเนกประสงค์อยู่แล้วอยากติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อได้ที่ผมเลยครับ 0819413470 ช่างเอกนครปฐมครับ
อือฮึ
ถ้าเป็น Facebook ก็ช่างเอกนครปฐมเฟซหลัก
อ่าฮะก็ขึ้นตามนี้เพราะฉะนั้นใครที่สนใจใช้เครื่องอเนกประสงค์อยู่ก็ติดตามกันได้ของมีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ครับผม แต่ห้ามเร่งนะ
ห้ามเร่ง
ไม่ค่อยว่าง
ไม่ค่อยว่างแล้วถ้าซื้อไปให้ช่างประกอบ
ได้เลย
พร้อมส่ง
หมดพร้อมส่งทั้งวันอยู่แล้วครับ
ส่งทั้งวันอยู่แล้วแต่ถ้ามาอันนี้คิวพิเศษ
ครับ <laughs> อันนี้พิเศษ
<laughs> พิเศษขอบคุณมากเลย
ทำให้ น้าแมนไม่เอาตังค์ด้วย
โอ้ยจริงปะเนี่ย
เพราะจริงเพราะผมสนับสนุนคนทำคลิปแบบนี้ครับ
สุดยอดมาก
ถ้าทำคลิปแบบสร้างสรรค์แล้วเอาไป ฝึกหัดเด็กๆเยาวชนทำงานต่อได้เป็นคลิปที่ดีครับไม่ใช่ทำคลิปแบบนึกจะถ่ายอะไรก็ถ่ายนึกจะเต้นอะไรก็เต้นนั้นผมไม่ชอบผมชอบแบบนี้ครับ
อ่า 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 อ่า
ให้เด็กเขาฝึกในการทำงานแล้วเขาได้เห็นว่าอันนี้มันเป็นงานกลึงอันนี้เป็นงานบิลลิ่งอันนี้มันเป็นงานตัดแต่งคือฝึกลูกหลานได้ดีครับ
อ่า อ่าฮะ
เยาวชนเข้ามาดูเนี่ยที่ผมกับน้าแมนทำเนี่ยคือไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่า
ได้ความรู้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าเครื่องยนต์กลไกประกอบด้วยอะไร
ครับผม
เพราะฉะนั้นพอจาก step แรกมาเป็น step 2เพิ่มการ modify
ครับผม
ใส่อะไรบ้างทำอะไรบ้าง อย่างที่บอกว่าโอเคเครื่องยนต์เปลี่ยนลูกก้านข้อวาล์วสปริง
ครับผมแคมไฟวินจบแล้วครับ
จบละ ไฟวินจบละ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับถ้าที่เห็นมันก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ
อ่าฮะเพราะ มันก็คือว่าง่าย
ครับไม่ต้องเยอะแยะให้คือน้องๆก็ทำกันเองได้ครับไม่ได้อะไรมากมาย
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอยู่ซื้อไปประกอบได้
ใช่ครับแล้วก็ถามกันก็ได้ครับ
อ่าฮะ
อ่าปรึกษาได้หมด
ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊กแล้วบางทีที่บอกว่าไม่รับทำเครื่องอยากจะให้ทำกันเองคืออยากให้เขาเป็น
จะได้รู้ด้วย
ใช่อยากให้มีคนเก่งเยอะ
ยิ่งเก่งเยอะยิ่งพัฒนาได้ขึ้นมากเหมือนฝรั่ง
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเหมือนฝรั่งบ้านเราจะได้มีคนเก่งเยอะๆครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปใน
ดีครับเป็นเรื่องที่ดี
Facebook ได้เลยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้นี่ช่างเอกประกอบก่อน
ได้ครับเดี๋ยวประกอบให้เลย
โอเค
ครับผม
เราต้องสตาร์ทแล้ว warm ไว้แล้วจะได้ดูว่าเสียงเสริงมันเป็นยังไงแล้วสั่นเสริงเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ประกอบเสร็จแล้วก็นี่เลยนะสตาร์ทเลยนะปกติถ้าเราเปลี่ยนอย่างนี้เราต้อง run-in ไหม
ก็มี run-in ครับก็คือเราอย่าไปโหดมากนะก็บินเล่นๆมันได้
อ๋อเดินเบาได้
ใช่ครับ
ก็สตาร์ททิ้งก็ได้เลย
ใช่ครับ
โชค มีแบตไหมอะ
แบบผมลูกเล็ก กิน กินไอ้อุกระบูไว้หน่อย นี่ เฮ้ยมีเล่นอยู่นี่
โอ้มันติดมือมากเลยนะ
ติดมือครับยังเร่งไม่ถึงครึ่ง
นี่คือ feel แบบไม่เหมือนตอนแรกเลยตอนแรกมันจะกำอืด
ไม่เหมือนครับ นั่นแหละครับแต่นี้แต่ป๊บเลยครับอันนี้นะต้องคล้อง
อันนี้แบบตัด
AF อีกนิดนึงจะไวกว่านี้อีกน้ำมันแรงหนาไปนิดนึง
ฮะ ต้องเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนน้ำหนูครับต้องเปลี่ยน
แต่ ถ้าขึ้นฟ้ามันก็
ก็ไม่น่ามีปัญหาครับแต่ถ้าเปลี่ยนนะก็จะประหยัด แล้วก็ไม่เป็นมลพิษ มากนัก
เราต้องลงกี่เบอร์
ถ้าลงตรงนี้ให้มองอยู่ประมาณ5เบอร์5 เบอร์ถึง7เบอร์
มีไหม มีไหม
มีครับ
มี5 เบอร์เนี้ย
ใช่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยก็ได้ครับเพราะว่าเห็นควันพ่นออกไปท่อก็รู้แล้ว
มันหนาไป
ใช่ครับแต่ถ้ามี
เพราะ
AF คล้องนี่จะดีมาก
ถ้าขึ้นฟ้าน้ำมันหนาอากาศบาง
อากาศเย็นก็จะบาง
งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนลง
ครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนไม่ให้เยอะนักนะให้น้อยกว่านี้นิดนึง
ครับ ได้
นิดนึงครับ
ฝากเปลี่ยนเลยก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้
ไอ้ยาโคตรแรงอ่ะบอกเลย
<laughs> มันแน่นอนครับ
ไปพร้อมนะพร้อมบิน
ครับผม
หลังจาก modify เครื่องเสร็จแล้ว ตอนนี้เครื่อง modify นะฮะกำลังจะทดสอบโดยนักบินช่างเอ ยกเลิกยกเลิก โอ้โห โอ้โหโคตรโหดโคตรโหด โคตรโหด อันนี้ชุดยังแหงนหน้าอยู่เลยช่างเอ๋ว่ามันขึ้นมาสักกี่เปอร์เซ็นต์
มันเดาไม่ได้ไงมันดังท่อแล้วไม่ได้ปิดหูแต่ดูว่ามันเหลือลมตัวนี้เล่นปกติได้เลยต้องไปปรับพวกนี้หน่อยนึงมันยังมีหนาต้นหนาอะไรยังไม่ค่อย
มันดังเนี้ย
smooth เท่าไหร่
อ๋อ จูนใหม่
ใช่
เราต้องเปลี่ยนอะไรไหม
พอกำร้อนมันจะวืดหน่อยน่าจะบางไปนิดนึง
บางเลย
ใช่จากที่เอามือไปอังตั้งแต่ที่แรกดูนะ125น้ำหนูนะจาก130ดู
ต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์อะไร
จาก130ต้องลองดูแต่คิดว่ามันยังไม่พอ
งั้นเดี๋ยวผมต้องเผื่อตัวไหนมั่ง130
130อันนี้125ไง
โอเค
ผ่านแล้วล่ะ
งานบังอีกแล้ว
สำหรับเครื่องตัวนี้นะ
อืม
จบข่าว
เหลือพี่แรง
แรง
ถ้ามองอย่างนี้ก็ได้เลยแค่ไปปรับน้ำมันให้นิ่มให้นิ่งกว่านี้อีกหน่อยอ่ะบินดีเลย
บิน อ๋อ
ฮะตรงหมุนใบสตาร์ทได้ไหมเนี่ย
แล้วก็เก็บเสียงหน่อย เก็บเสียงท่อหน่อยนึง
เดี๋ยวต้องถอดเอาท่อไปทำเป็นท่อ
เก็บให้
ต้องเงียบ
เก็บเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนท่อที่มันกั้นห้องข้างในอ่ะเหมือนที่เขาเรียกอะไรอ่ะมัน
อ่า ไอ้ทาสวาสนะ
ไม่มีแก้วไม่มีแล้วแต่ว่ามันเป็นห้องที่มันวนเป็นสามทางข้างในอ่ะเหมือนที่ผมทำไว้อ่ะ
อ่า ได้
เอาเป็นว่าบินเรียบร้อยฮะแรงดี
นี่ลมวางเลย
เหลื
เหลือ
อเลย
เพราะฉะนั้นทีนี้เราก็จะเห็นโปรเจกต์ต่อไป
มันจะขึ้นแล้ว
เดี๋ยวผมคิดว่าน้ำหนักผมขึ้นได้ไหม
ได้นะแต่ต้องปรับตัวนี้ก่อนเพราะว่าพอกำร้อยมันจะเหวอหน่อยมันจะวืดๆไปนิดนึงอ่ะเพราะค่าระดับน้ำมันมันเกินมันยังนั่นอยู่อ่ะพี่
อือฮึ โอเคเพราะฉะนั้นถือว่าเรียบร้อย
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเดี๋ยวปรับเปลี่ยนนมหนูเป็นเบอร์130
มันเกินจังหวะที่มันมีแรงดันของปั๊มไง
เราอาจจะต้อง
ปั๊มเนี่ยมันก็ดีอย่างมันช่วยส่งแรงดัน
มีปั๊มด้วย
ใช่แต่ว่าพอรอบต้นเดินเบาไปเนี่ยพอจะเติมคันเร่งมันยังแบบมันจะหนามันนิดนึงก่อน มันก็จะอะไรแบบไม่ค่อยติดมืออะไร
โอเค เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณช่างเอวันนี้นี่ครับนักบินทดสอบของเรา
ไม่สั่นด้วย
ไม่สั่นเหรอ
ไม่สั่นบินปกติ
เฮ้ยจริงดิ
ยิ่ง
ว้า
ขนาดลูกยางไม่มีนะ
อือฮึ
แต่จริงๆมันมีซุปเปอร์ลีน4ลูกเดี๋ยวต้องหาก่อนหาย จะซับยางนี่ถ้าซับยางนิดนึงจะนิ่งกว่านี้
อือฮึ
ไม่สั่น
แต่ยืนยันว่ากำลังเหลือดันขึ้นแน่นอน
โอ้โห สบายเลย
ผมน้ำหนัก101
ผมอะไรผม780ลมนี้เท่าไหร่เนี่ย
31
31ก็ยังใหญ่อยู่เพราะตัวเก่ามัน28ใช่ไหม
อือฮึ31ยังบินได้
แต่ถ้าเล่น ถ้าเป็น basic แบบไม่โหลดเล็กๆซิ่งๆเลยนะพี่สเปคอย่างเงี้ยว่าโอเคเลย
อ่าฮะ
ลม28ไม่ให้เกินขึ้นไปอ่ะ
อืมโอเค
ใช้ได้ต้องลองเก็บชั่วโมงอีกหน่อย จะเหลือแล้ว
ตามนั้น
แรงอัตราทดได้เลย
อัตราทดถูกแล้ว
ทด
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถือว่าผ่านนะฮะสำหรับการ modify สำหรับใครที่สนใจก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ โอ้สุดยอด